Science Around Us รายการที่จะพาคุณไปอัปเดตข่าวสารวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม สัปดาห์นี้พบกับ
ทุกคนครับปกติแล้วการคุมกำเนิดของเพศหญิงนั้นมีหลายวิธีครับไม่ว่าจะเป็นการทานยาการฉีดยาหรือจะเป็นการฝังยาคุมกำเนิดแตกต่างจากเพศชายที่มีตัวเลือกที่จำกัดกว่าจนนำมาสู่การพัฒนาเครื่องอุ่นอัณฑะด้วยคลื่นอัลตราซาวด์ที่มีชื่อว่า COSO ครับซึ่ง COSO นี้นะครับจะช่วยให้คุณผู้ชายเนี่ยคุมกำเนิดได้โดยไม่ต้องผ่าตัด
ช่วงสาระน่ารู้จะพาคุณไปพบกับ
คุณผู้ชมครับเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเคยดื่มน้ำมะพร้าวกันแล้วใช่ไหมล่ะครับมันทั้งหอมหวานแถมมีเนื้อนุ่มๆให้ทานอีกด้วยนะครับเชื่อเหลือเกินว่ามันต้องเป็นของโปรดของใครหลายๆคนแน่นอนสาระน่ารู้วันนี้จะพาคุณผู้หญิงทั้งหลายไปไขข้อสงสัยกันเกี่ยวกับเรื่องของการดื่มน้ำมะพร้าวตอนมีประจำเดือนครับ
ห้ามพลาดกับรายการ Science Around Us ทุกวันจันทร์ทางช่อง YouTube NSMThailand